ในป่าใหญ่ที่เงียบสงบ มีนกเขาคู่หนึ่งอยู่ด้วยกันบนต้นไม้ที่สูงใหญ่ นกตัวผู้รักนกตัวเมียของมันมาก รักจนบางทีก็ลืมตัวเอง หาของอร่อยๆมาให้ ร้องเพลงเพราะๆให้ฟัง ทำให้เธอไม่เคยเหงาเลย แต่ก็นั่นแหละ นกตัวเมียมันก็ขี้ระแวง มันไม่มั่นใจ มันคิดว่า เขาก็ดีกับฉันนะ แต่ถ้าใจเขาไม่ได้อยู่กับฉันล่ะ นานวันเข้าก็เริ่มทะเลาะกันบ่อย เธอชอบพูดว่า ฉันไม่เห็นว่าเจ้าจะรักฉันเหมือนที่ผ่านมาเลย เขาก็ได้แต่ตอบด้วยสายตาที่เหนื่อยล้าว่า ถ้าไม่รักแล้วจะอยู่ดูแลเจ้าไปทำไมทุกวัน จนวันหนึ่งที่อากาศหนาวสุดๆ ความสงสัยในใจเธอก็ระเบิดออกมา ฉันอยากรู้ความจริง เธอพูดเสียงแข็ง พรุ่งนี้เช้าก่อนไก่โห่ เรามาเจอกันที่โคนต้นไม้ต้นนี้ ใครมาถึงก่อน แปลว่ารักอีกฝ่ายหนึ่งมากกว่า นกตัวผู้หยุดไปพักหนึ่ง ก่อนจะยิ้มเบาๆ แล้วตอบว่า ถ้าจะทำให้เจ้าเชื่อใจฉันได้ ฉันยอม พอตกเย็น เธอก็บินกลับรัง ตั้งใจว่าจะตื่นให้เช้าที่สุด แต่เจ้านกตัวผู้มันไม่ได้ไปไหน มันยังอยู่ตรงนั้น เฝ้ามองพระอาทิตย์ตกดิน มันคิดในใจว่า ถ้าฉันเผลอหลับไปแล้วตื่นสาย เธอต้องคิดว่าฉันไม่รักแล้วแน่ๆ ไม่ได้การละ ฉันจะอยู่ที่นี่ตลอดทั้งคืนเลย ลมหนาวพัดแรงขึ้นเรื่อยๆ หนาวจนตัวมันสั่น แต่มันก็ไม่ได้ขยับ ใจมันคิดถึงแต่เธอ พรุ่งนี้เช้า เธอจะต้องมาเจอฉันที่นี่ และเธอจะรู้ว่าฉันรักเธอมากแค่ไหน ส่วนเจ้านกตัวเมียเองก็นอนไม่หลับเหมือนกัน มันเฝ้ามองดูดวงจันทร์ตลอดทั้งคืน ฉันจะไปให้เช้าที่สุด เธอคิด เขาจะได้เห็นว่า ฉันก็รักเขามากเหมือนกัน พอฟ้าเริ่มสาง เธอก็บินไปที่ต้นไม้ด้วยใจที่เต้นรัว พอไปถึง เธอกลับไม่เจอเขา เขาไม่มา เธอคิด หัวใจของเธอหล่นไปอยู่ที่ตาตุ่ม บางทีเขาอาจจะไม่ได้รักฉันเท่าไหร่ สงสัยฉันจะคิดถูกแล้ว เธอลำพึงกับตัวเอง ฉันก็ยังจะรักเจ้านะ ถึงแม้เจ้าจะไม่มา แต่แล้วก็มีอะไรบางอย่างรู้สึกไม่ชอบมาพากล แสงแดดเริ่มส่องลงมาที่พื้น สายตาของเธอไปเห็นอะไรบางอย่าง อยู่ใต้กองหิมะใกล้กับโคนต้นไม้ เป็นร่างเล็กๆที่นอนแน่นิ่ง เธอรีบบินลงไป และเมื่อบินลงไปถึงพื้น ลมหายใจของเธอก็หยุดไปชั่วขณะ มันคือเขา ร่างของเขานอนขดตัวแข็ง แข็งไปทั้งตัวเป็นน้ำแข็ง ตายไปแล้ว ไม่นะ ได้โปรด ไม่ใช่แบบนี้ เธอรีบเข้าไปหาเขา พยายามเอาปีกกอดให้ความอบอุ่น น้ำตาไหลเหมือนกับฝนตก เขาจากไปแล้ว แต่ในขณะที่เธอนั่งร้องไห้ เธอก็เห็นอะไรบางอย่างอยู่ข้างๆตัวเขา เป็นกลีบดอกไม้เล็กๆ กลีบเดียวกันกับที่เขาเคยให้เธอตอนฤดูใบไม้ผลิ และข้างๆกันมีขนของเขาอยู่เส้นหนึ่ง วางซ้อนกันกับดอกไม้นั้นอย่างเรียบร้อย ถึงแม้จะไม่มีคำพูด แต่มันก็บอกทุกอย่างแก่เธอ ฉันไม่เคยไปไหน ฉันอยู่ที่นี่ตลอดทั้งคืน ไม่ใช่เพื่อพิสูจน์ความรัก แต่เพราะอยากให้เจ้าไม่สงสัยในมันอีกต่อไป เธอโอบกอดเขาไว้แน่น และร้องไห้ไม่หยุด เจ้าโง่เอ๋ย เจ้ามานั่งทนหนาวทั้งคืน แค่เพื่อพิสูจน์สิ่งที่ฉันควรจะรู้อยู่แล้ว ฉันไม่น่าทดสอบความรักของเจ้าเลย เสียงของเธอสะท้อนอยู่ในอากาศที่หนาวเหน็บเต็มไปด้วยความเจ็บปวด เสียใจ และหัวใจที่แตกสลาย เรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่า ความรักที่แท้จริงไม่ได้อยู่ในคำพูดหรือการแสดงออกที่อึกกระทึกคึกโครม แต่มันอยู่ในความเสียสละที่เงียบๆ อยู่เคียงข้างกันอย่างเงียบๆ ในความอบอุ่นที่ไม่เคยจากไป ถึงแม้คำพูดจะเย็นชา บางทีเราก็ชอบทดสอบคนที่เรารักมากที่สุด โดยที่ไม่รู้ตัวว่า ความรักไม่ใช่การแข่งขัน แต่มันเป็นการเชื่อมต่อที่เราต้องช่วยกันดูแล หัวใจที่รักจริงอาจไม่ได้พูดอะไรมาก แต่มันจะแค่ยังอยู่ อดทน และให้ แต่ถ้าเรามัวแต่สงสัยมัน วันหนึ่งเราอาจจะมองย้อนกลับไป แล้วไม่เจออะไรเลย นอกจากความทรงจำของใครบางคนที่เคยอยู่กับเรา จงเชื่อใจก่อนสงสัย จงกอดไว้ก่อนผลักไส เพราะบางครั้งกว่าจะเข้าใจความรักที่เงียบๆของใครบางคน มันก็สายเกินไปที่จะได้ยินมันอีกแล้ว